เศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอ ลูกพอเหมาะเหมาะ สับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอาย น้ำปลามะนาวน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บถ้ามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป อ๋อ อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี มะเขือเทศเร็วเข้า เอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี เสร็จสรรพแล้วสิ ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียว เที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่ว หน้าน้ำลายไหล จดตำราจำส้มตำลาว เอาตำรามา ใครหม่ำเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิด แล้วจะติดใจใหญ่ ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่จริงเอ๋ย สมุนไพรในเพลงนี้นะคะ ก็มีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ แต่หนูยกมาแค่หนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือ